มึงไงมึงเนี่ยปอ ลิเกอะไรเขาเล่นกันมึงเล่นให้มันเป็นจังหวะดิ
เล่นผิดเหรอคะ
ให้กูพูดกันก่อน
อ่ะพูดก่อนต้องพูดก่อนเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่น
อ่ะพูดเลย
อะไร
ไอ้เหี้ยล้อรถกูหายไปไหน <laughs> รถ
อยู่นั่น
ไหนโอ้แม่กู แป๊บนึงลูกเอาก่อนเขาอุตส่าห์ดาวรถมาให้
โง่จริงๆไอ้ทอง
มามึงตายแล้ววันนี้
ไอ้คนชั่วคนเลว
มึงมานี่
ชีวิตกู
มึงไม่รอดหรอก ยังไงมึง อีพาย มันก็เพิ่งบอกเมื่อกี้อยู่ว่ามึงค่อยๆเล่น
เอาไม้มาก่อน โอ้ย โอ้ย
อันนี้มันไม่มีไม้แล้ว
เอาแค่ท่าทาง
แค่ท่าทาง
ทำท่าทางพอ
เออ
ท่าทางอย่างเดียว
ท่าทาง
วันนี้ความแค้นมันต้องชำระด้วยชีวิต มึง
มา
ต้องตายในมือกูไอ้ เฮ้ย เฮ้ย อีหนู รู้จักคำว่ารำคาญไหม หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ย ฝากด้วย
เอาไปเลยกูให้มึงมึงกลับไปเล่นรถกูแล้ว
ไม่เอาอะรำคาญหูใครอยากได้เอาไปเลย